เศษ175ส่วน 2566 นางแอ่นขับขานสกุณาแซ่ซ้องเล่ม 5 จบ แรงเอบวกพระอัยกาเหวินยกกองทัพบุกตีเมืองหลวง กู้เจาเป่ยต้องออกรบเฝ้ากำแพงเมือง แต่ในยามที่กำแพงเมืองแตกเขากลับต้องหนีไป ในขณะที่เซินกุยเยี่ยนกับคลอดบุตรพอดีทำให้เธอถูกจับเป็นตัวประกัน พระอัยกาเหวินได้เอาบุตรของเธอเป็นหุ่นเชิด ทั้งส่งกองทัพโจมตีกองทัพกู้จาเป่ย เพื่อจะสังหารเขาให้ได้ในเรื่องนางเอกจะพบกับปัญหามากมาย แต่อาศัยความชาญฉลาดและอดทนไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน ก็สามารถเอาตัวรอดได้ หรือมีคนมาช่วย ส่วนตัวร้ายต้องถือว่าตายง่ายไปหน่อย เพราะหมดบทบาทไปตั้งแต่ต้นเล่ม แต่กลับมีตัวร้ายที่แฝงอยู่ถึงกับเป็นการเฉลยเรื่องราวและบทสรุปของตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังมาตลอด ประพฤติตัวเป็นชาวประมงก่อนจะเผยโฉมหน้าออกมาอย่างคาดไม่ถึง ส่วนพระเอกเหมือนกับพระเอกทั่วไป เป็นพวกปากไม่ตรงกับใจชอบทำตัวเป็นเด็กอยากให้นางเอกหึง แต่พอนางเอกไม่หึงกับเป็นตนเองที่ไม่สบอารมณ์แทน ในตอนแรกอาจรักนางเอกแต่ไม่ได้ยกนางเอกสำคัญที่สุด ก่อนที่บทสรุปสุดท้ายไม่แตกต่างจากพระเอกเรื่องอื่นๆ มีเหตุการณ์ให้รู้ถึงหัวใจตนเอง จนสุดท้ายก็รักนางเอกจนสุดหัวใจ สำหรับนางเอกเรียกได้ว่า รักพระเอกสุดหัวใจ เธอสามารถให้อภัยและเข้าใจเขาได้ทุกอย่าง เข้าใจถึงความจำเป็นราวกับเข้าไปนั่งในใจอย่างชัดเจน ถึงแม้จะชาญฉลาดแต่ก็เพราะความรักจึงทำให้ตาบอดหลงกลศัตรูอย่างง่ายดาย รอคอยพระเอกด้วยความเชื่อมั่นไม่สั่นคลอน สำหรับความรักถือว่า เป็นอีกเรื่องที่อ่านฟินถึงความรัก เพราะพระเอกมักเอาแต่ใจราวกับเด็ก ในขณะที่นางเอกมักไม่แสดงออกจึงทำให้อ่านสนุกทั้งช่วงตั้งแง่และตอนที่พระเอกงอน ส่วนนางเอกใช้ความนิ่งสยบทุกอย่าง จนอดอมยิ้มนิดๆไม่ได้ โดยรวมถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกอ่านได้ ใครที่ชอบแนวจบสุขสมถือว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าอ่าน มีการหักไหวชิงพริบ และจุดหักมุมที่ทำให้ต้องลุ้นเอาใจช่วยนางเอกที่ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหลายครั้ง ทำให้ติดตามอ่านจนวางไม่ลงเลย แม้ตอนแรกจะสงสัยว่าเล่มสุดท้ายมีอะไร ถึงได้ยาวขนาดนี้ เพราะทั้งตัวร้ายและศัตรูหลักก็โดนจัดการไปตั้งแต่ต้นเล่ม แต่ปรากฏว่ามีบอสลับอยู่ จึงสนุกอ่านได้เพลินจนจบครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เพราะเซินฮานลู่ น้องสาวต่างมารดานางเอก นางร้าย ร่วมมือกับพระอัยกาเหวินในการจะช่วงชิงบัลลังก์กู้จาเป่ย พระเอก ฮ่องเต้เซินกุยเยี่ยน นางเอกจึงคิดจัดการกับนางด้วยการบอกความจริงให้กู้จาตง คุณชายใหญ่สกุลกู้ อดีตคู่มั่นนางเอกที่โดนเซินฮานลู่แย่งไป ทราบว่าธิดาเทพคือเซินฮานลู่ ก่อนเซินกุยเยี่ยนจะเข้าท้องพระโรงนำรายชื่อประชาชนที่สนับสนุนพระมาตุลาเหวิน บุตรชายพระอัยกาเหวิน เป็นคนดีขัดกับธิดาเทพที่บอกว่าอีกฝ่ายโดนทันสวรรค์ทำให้มีการสืบสวน โดยมีกู้จาตงเป็นพยานบีบให้ราชบัณฑิตฟู่ที่ทำงานให้กับพระอัยกาเหวินต้องเปิดโปงธิดาเทพว่าคือเซินฮานลู่ที่คบชู้และแกล้งตาย แม้จะขัดกับแผนการใช้ธิดาเทพทำให้พระอัยกาเหวินมีความชอบธรรมในการถอดกู้จาเป่ยแล้วตั้งฮ่องเต้ใหม่ก็ตามเซินกุยเยี่ยนจึงสั่งให้จับเซินฮานลู่ใส่โลงแล้วฝัง โดยเพียงมีแค่ช่องถ่ายเทอากาศและให้อาหารไปเหอ นางคณิกาที่เป็นสายให้พระเอกที่เข้าวังมาในฐานะสนม ได้สำนึกผิดนำสัญญาที่ทำกับฟู่โหยวอีให้วางยาพิษเซินกุยเยี่ยน ให้ฆ่าเธอและลูกในท้องพร้อมทั้งยาพิษให้กับกู้จาเป่ย แม้รู้ว่าจะต้องตายก็ตาม ทำให้กู้จาเป่ยประหารฟู่โหยวอีกับปลดราชบัณฑิตฟู่เนรเทศออกไปนอกเมืองหลวง ส่วนไปเหอที่มีโทษตายกู้เจาเป่ยจึงมาส่งเธอก่อนเผยว่าเขารู้ถึงความผิดในการฆ่าชิงจู่ นางกำนันที่ปล่อยงูกัดนางเอก สีเฟย นางคณิกาที่เป็นสายให้พระเอกที่เข้าวังมาในฐานะสนม และจะฆ่าปิดปากเจียงปี้เยี่ยสาวข้างห้องพระเอก ตลอดจนยุให้ฟู่โหยวอีผิดใจกับเซินกุยเยี่ยน ให้ไปเหอทราบจนเธอยอมรับชะตากรรม พระอัยกาเหวินที่ทราบถึงแผนแตกจึงสั่งกองทัพบุกโจมตีเมืองหลวงทันที โดยมีอี้เหวินฉางชิง เพื่อนพระเอกกับเซินกุยอู่พี่นางเอก แกล้งหนีออกจากเมืองหลวงไปนำกองทัพซ้ายขวาให้พระอัยกาเหวิน โดยร่วมกับกู้เจาเป่ยค่อยๆแกล้งรบผิดพลาด ทำให้พระอัยกาเหวินสูญเสียทหารไปมากมาย สุดท้ายพระอัยกาเหวินอาศัยไส้ศึกเปิดประตูจนบุกเข้าเมืองหลวงได้ อี้เหวินฉางชิงจึงต้องเผยตัวนำทัพช่วยเหลือกู้จาเป่ยที่ถูกตีจนสลบพาหนีไปจากเมืองหลวง โดยไม่มีโอกาสได้บอกเสินกุยเยี่ยน เสินกุยเยี่ยนที่อยู่ในวังคลอดลูกชายออกมาพอดีกับพระอัยกาเหวินบุกเข้าวังหลวงได้ พระอัยกาเหวินจึงตั้งลูกชายเสินกุยเยี่ยนเป็นรัชทายาท บีบให้เสินกุยเยี่ยนว่าราชการแทนกู้จาเป่ย โดยมีเสินกุยอู่เฝ้ารักษาเมืองหลวง ส่วนตนออกไปตั้งทัพรับศึกกับกู้จาเป่ยที่รวบรวมกำลังพลยกทัพเตรียมกลับมาโจมตี เสินกุยเยี่ยนว่าราชการแทนอย่างดีพร้อมทั้งสนับสนุนเสบียงแก่กองทัพพระอัยกาเหวินทุกอย่าง ทำให้พระอัยกาเหวินไว้ใจยกทัพไปปราบกู้จาเป่ย แต่กับรบอยู่เป็นเวลา3 ปีจนพ่ายแพ้ จึงถอยกลับมาเมืองหลวงหวังจะเข้าเมือง แต่กลับเจอเสินกุยเยี่ยนและเสินกุยอู่ปิดประตูเมืองไม่ยอมให้เข้า สุดท้ายรบแพ้กู้จาเป่ยจนโดนจับตัวลงโทษ กู้เจาเป่ยที่เข้าเมืองหลวงแต่ไปพักที่จวนสกุลกู้เพราะไม่กล้าสู้หน้าเสินกุยเยี่ยน จนสุดท้ายองค์หญิงตวนเหวินน้องสาวพระเอก จับเขามัดเข้าไปในวังหาเสินกุยเยี่ยน พอได้พบหน้าเขาก็ขอโทษที่หนีไปโดยไม่ได้บอก แต่เสินกุยเยี่ยนที่เข้าใจก็ให้อภัยเขา ต่อมาเสินกุยเยี่ยนได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮา ทำให้สกุลเสินวางอำนาจขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้กู้จาเป่ยยังไม่สามารถทำอะไรได้ เสินกุยเยี่ยนจึงไปตระกูลเสินเพื่อสืบหาคนที่วางสารหนูฆ่ามารดาเธอ โดยขุดเสินฮานลู่ที่ถูกฝังอยู่ให้ขึ้นมาชี้คนร้าย เสินฮานลู่จึงชี้ตัวเปาซื่อ แม่ใหญ่นางเอก แม่เสินฮานลู่ทำให้เปาซื่อถูกขังรอโทษประหาร แต่เสินซื่อชิง พ่อนางเอกกับอย่าขาดเปาซื่อแทนที่จะขออภัยโทษให้กับนาง ส่วนเสินฮานลู่ถูกนำกลับไปฝังต่อไป ลูกชายของเสินกุยเยี่ยนได้รับการตั้งชื่อว่าหมิงซือกุย เขาขาพิการทำให้เดินไม่ได้เสินกุยเยี่ยนจึงสั่งห้ามเด็กอายุเท่ากันเข้ามาพบหมิงซือกุย เพราะไม่อยากให้เขารู้ว่าตนพิการ แต่อยู่กับมีนางกำนันเด็กหนัวเอ๋อเข้ามาพบหมิงซือกุยทำให้ทราบความจริงสวีเมิ่งเตี๋ยภรรยาคุณชายรองสกุลกู้ที่ตายแล้วย้อนเวลากลับมา ที่ได้เอาแผนที่เขาซีซานที่มีหมอเทวดาอยู่มาให้พร้อมทั้งบอกให้ระวังหนัวเอ๋อเพราะเด็กสาวเช่นนางไม่สามารถเข้ามาพบองค์ชายได้ง่ายๆแต่เสินกุยเยี่ยนที่สืบทราบว่า หนัวเอ๋อเป็นบุตรนางกำนันของเกาจิ้นซิ่วที่เป็นสหายเธอ จึงไม่คิดอะไรกู้เจาเป่ยพาเสินกุยเยี่ยนปลอมตัวออกไปเดินเที่ยวงานเทศกาล แต่มีคนมาลอบทำร้ายจะฆ่าเขากู้เจาเป่ยจึงสงสัยกู้เจาหนาน คุณชายรองสกุลกู้ที่เป็นพี่บุญธรรมตนกับสวีเมิ่งเตี๋ย แต่พอสอบสวนนักฆ่าจึงทราบว่าคนจ้างวานคือหญิงงามตาสีมรกตซึ่งเป็นหญิงต่างแดนที่เป็นภรรยากู้จาตง จึงสืบทราบแผนลับพวกต่างแดนที่มาเจริญสัมพันธไมตรีที่เมืองหลวง ทูตจากต่างแดนนำปืนใหญ่เล็งมายังกู้เจาเป่ยบอกว่าเป็นการอวยพร แต่เขาที่ทราบจึงให้อวยพรให้สวีเมิ่งเตี๋ยแทน โดยให้กู้เจาหนานเป็นคนจุด กู้เจาหนานที่ไม่รู้อะไรจะจุดทำให้สวีเมิ่งเตี๋ยตกใจเพราะชาติที่แล้วเธอเป็นคนจุดปืนใหญ่ยิงใส่กู้จาเป่ยจนโดนเสินกุยเยี่ยนสั่งประหาร สวีเมิ่งเตี๋ยจึงร้องห้ามทันที กู้เจาเป่ยจึงให้กู้เจาหนานยิงไปทางอื่นจนกำแพงโดนทำลาย ทุกคนจึงรู้ความจริงกู้เจาเป่ยจึงสั่งประหารทูตและเปิดสงครามกับพวกต่างเผ่า เขาให้กู้เจาหนานนำทัพ100,000ล่วงหน้าไปก่อนจะยกตามไป ทัพกู้จาเป่ยที่ยกตามไปมีเสินกุยเยี่ยนที่ต้องการพาหมิงซือกุยไปหาหมอเทวดาตามไปด้วย โดยหลอกทุกคนว่าเพราะสกุลเสินกำเริบเสิบสารทำให้เสินกุยเยี่ยนถูกปลดส่งเข้าตำหนักเย็น แต่ระหว่างเดินทางหนัวเอ๋อกับบอกว่าเขาซีซานมีอันตรายจากคำบอกของมารดาทำให้เสินกุยเยี่ยนสงสัยเพราะทุกครั้งที่ไปพบเกาจิ้นซิ่วมักมีนางกำนันที่ไม่รู้จักเฝ้าอยู่ จึงให้กู้จาเป่ยส่งคนไปช่วยเหลือเกาจิ้นซิ่วพอเดินทัพต่อไปได้ข่าวว่าทัพกู้เจ้าหนานแพ้พวกต่างเผ่า กู้เจ้าเป่ยนำทัพมุ่งหน้าไปยังเมืองเยี่ยเฉิง ให้เสินกุยเยี่ยนกับลูกรออยู่ในเมือง ส่วนเขายกทัพออกไปตั้งที่นอกเมือง เสินกุยเยี่ยนที่อยู่ในเมืองสั่งให้รองแม่ทัพจางที่รับหน้าที่ดูแลเมืองตัดป่าที่ข้างคลังเสบียงออกสร้างหอสังเกตการณ์ขุดคลองให้น้ำไหลเข้ามาใกล้ๆคลังเสบียง เอาไม้ที่เหลือสร้างที่พักให้ผู้หญิง เด็กและคนแก่อยู่ทำให้คนในเมืองไม่พอใจมากมาย กู้เจาเป่ยได้นำทัพออกไปโจมตีพวกต่างเผ่าผ่านไปหลายวันไม่ติดต่อมา แต่กู้เจาหนานกับยกทัพนำโลงศพกลับมาพร้อมทั้งบอกว่า กู้เจาเป่ยเสียชีวิตแล้ว ให้เปิดประตูเมืองแต่เสินกุยเยี่ยนสั่งให้รองแม่ทัพจางเฝ้าประตูเมืองห้ามเปิด ตอนแรกแม่ทัพจางไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เฝ้าเมืองตามคำสั่ง แต่พอทัพกู้เจ้าหนานโจมตีเมืองและส่งคนเข้ามาจะเผาคลังเสบียง จึงทำให้รองแม่ทัพจางเชื่อถือเสินกุยเยี่ยนช่วยรักษาเมืองด้วยความเต็มใจ เมื่อไม่สามารถโจมตีเมืองได้สวีเมิ่งเตี๋ยจึงใช้แผนลวงว่า กู้เจาเป่ยยกทัพกลับมาสู้กับกู้เจาหนานจนได้รับบาดเจ็บ หลอกให้เซินกุยเยี่ยนมาหากู้เจาเป่ยตัวปลอมจนโดนจับตัวไว้เซินกุยเยี่ยนจึงกัดลิ้นให้เลือดออกทำเป็นแกล้งป่วยใกล้ตายหลอกสวีเมิ่งเตี๋ย สวีเมิ่งเตี๋ยที่เห็นเซินกุยเยี่ยนใกล้ตายจึงเอาเธอไปขู่รองแม่ทัพจางให้ยอมเปิดประตู แต่รองแม่ทัพจางกลับเอาตัวสวีจวงโจวน้องชายสวีเมิ่งเตี๋ยแขวนไว้เพื่อจะแลกตัวประกัน ทำให้สวีเมิ่งเตี๋ยยอมแลกตัวประกัน แต่จะให้สาวใช้จับตัวเซินกุยเยี่ยนไว้ก่อนขึ้นกระเช้าเข้าเมือง แต่สวีจวงโจกับขัดขวางจนสาวใช้ไม่สามารถจับตัวเซินกุยเยี่ยนได้ สวีเมิ่งเตี๋ยจึงสั่งให้คนยิงธนู จนลูกธนูพุ่งใส่ท้องเซินกุยเยี่ย แม้จะได้รับการช่วยเหลือกลับไป แต่ก็สลบไม่ฟื้นส่วนสาวใช้ตายจากลูกธนูพอสวีเมิ่งเตี๋ยเห็นสวีจวงโจร่วมมือกับคนอื่นจึงไม่พอใจ ไม่ยอมรับฟังสวีจวงโจที่ให้เธอยุติทุกอย่าง เพราะเธอต้องการแก้แค้นเซินกุยเยี่ยนที่สั่งประหารเธอในชาติที่แล้ว ส่วนที่ทำดีกับเซินกุยเยี่ยนเพราะต้องการสร้างความไว้ใจและกรุยทางสู่อำนาจให้กู้เจาหนาน และที่ยุให้เซินกุยเยี่ยนจัดการกับหน่วเอ๋อเพราะอยากให้เซินกุยเยี่ยนกับลูกชายผิดใจกัน ต่อมากู้เจาเป่ยยกทัพกลับมาตีทัพกู้เจาหนานจนแตกหนีไปได้ พอกู้จาเป่ยเข้าเมืองพบเซินกุยเยี่ยนได้รับบาดเจ็บมีโอกาสรอดเพียง3 ส่วนจึงให้หมอหลวงหลิวผ่าเอาลูกธนูออก ส่วนเขาที่ไม่มีความกล้าพอจึงยกทัพไปไล่ล่ากู้เจาหนานต่อด้วยความโกรธแค้น เมื่อเขายิงธนูสังหารสวีเมิ่งเตี๋ย แต่สวีจวงโจมารับลูกธนูไว้พร้อมทั้งใช้ความดีที่ช่วยชีวิตเซินกุยเยี่ยน ขอให้ปล่อยพี่สาวเขาไปกู้เจาเป่ยก็รับปากก่อนสวีจวงโจจะตาย แต่สวีเมิ่งเตี๋ยกับสั่งให้ยกทัพโจมตี จึงทำให้ต้องสู้กันต่อกู้เจาเป่ยยิงธนูใส่กู้เจาหนานจนเสียชีวิตก่อนยกทัพไปรอข่าวเซินกุยเยี่ยนที่ริมแม่น้ำ ส่วนสวีเมิ่งเตี๋ยสุดท้ายกระโดดน้ำตาย กู้เจาเป่ยที่ไม่มีความกล้ากลับไปได้แต่รอคอยอยู่2 วันก่อนที่หมิงซือกุยจะมาแจ้งข่าวเซินกุยเยี่ยนที่ปลอดภัย กู้เจาเป่ยจึงรีบกลับเข้าเมืองทันที เขาดูแลเซินกุยเยี่ยนจนหายดีแล้วกลับเมืองหลวง เซินซื่อชิงที่เริ่มหมดอำนาจทราบว่าเซินกุยเยี่ยนเข้าตำหนักเย็นเป็นอุบาย จึงลาออกจากราชการเวลาผ่านไป3 ปีเส้นผมเซินกุยเยี่ยนหงอกจนขาวหมดก่อนวัย เพราะได้รับบาดเจ็บหนัก เธอคิดถึงคำทำนายราชครูที่เธอจะต้องร้องไห้จนดังก้องไปท้องพระโรงในวันเกิด พอถึงวันเกิดจึงทำให้ไม่สบายใจ ก่อนพบหมิงซือกุยที่เดินได้เดินมาคาราวะเซินกุยเยี่ยน เธอจึงร้องไห้ออกมาอย่างมีความสุขโดยไม่สนใจอะไรปลอต่อมาเซินกุยเยี่ยนที่เห็นหมิงซือกุยสนิทกับหนัวเอ๋อจึงรับหนัวเอ๋อเป็นบุตรบุญธรรมเผื่อต่อมาถ้าทั้งสองชอบกันจะได้แต่งงานกันสุดท้ายทั้งสอง ก็ใจตรงกันจริงๆ